เจ้าไมคอร์ไรซาเนี่ยนะครับมันคือตัวอะไรนะครับมีประโยชน์กับพืชยังไงนะครับพี่เก้ครับผมขออนุญาตขอความรู้เพิ่มเติมครับ
ได้เลยครับ ตัวไมคอร์ไรซาคือเป็นเชื้อราดีนะครับ พอพอพูดคำว่าเชื้อรานี่อย่าตกใจนะครับ
ก็คนกลัวเลย
ต้องกลัวเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันเป็นเชื้อราดีที่ในดินเราอะครับ มันก็จะมีเชื้อราหลายชนิดนะครับ มีจุลินทรีย์ มีแบคทีเรียนะครับหลายชนิด
ครับ
แต่ ไมคอร์ไรซาตัวนี้เป็นเชื้อราที่ดีนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ทุกๆรากพืชที่มีอยู่ ถ้าเราขุดขึ้นมาแล้วส่องด้วยกล้องขยายเข้าไปอะครับ ที่บริเวณรอบนอกอะครับ จะมี เซลล์พืชเล็กๆนะครับ เป็นเชื้อรานะเป็นเชื้อรานะเกาะอยู่คล้ายๆกับกรงเล็บจิกอยู่อะครับ โดยรอบหมดเลย
อืมอย่าบอกนะครับว่าเป็นไอ้บริเวณผิวๆขาวๆนั่นนะครับอ๋อ
นั่นแหละครับที่เชื้อ นะครับ ซึ่งมันจะเกิดตอนไหนครับ ก็คือตอนเริ่มต้นของการปลูกมันจะไม่มีหรอกครับ
ครับ
มันจะเริ่มจากเริ่ม พืชแตกรากออกมาเสร็จ จากนั้น ก็จะเริ่มมีการปล่อย แป้งปล่อยน้ำตาลออกไป เพื่อให้เชื้อรากับจุลินทรีย์พวกนี้เข้ามาเกาะที่ราก
อืม
แล้วก็ในดินเราเนี่ยปกติก็คือจะมีเชื้อไมคอร์ไรซาอยู่แล้วแต่ในปริมาณที่น้อยน้อยมากครับน้อยมาก
ครับ
พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยตัวไมคอร์ไรซาก็จะไปเกาะที่ผิวรากเพื่อ เพิ่มเพื่อทำให้รากเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น
แล้วมันสำคัญกับการปลูกพืชหรือการทำการเกษตรยังไงบ้างหรือเปล่าครับพี่เก้ครับ
โอ้ อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ
อืม
สังเกตง่ายๆนะครับว่า ถ้าพื้นที่ผิวของรากเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ จะทำให้การดูดซึมน้ำธาตุอาหารเนี่ยมากขึ้น จากงานวิจัยนะ จากงานวิจัยของ Meta Biosci นะครับ สิ่งที่เราได้รับคือว่าพืชกับพืชที่มีตัวไมคอร์ไรซาเกาะอยู่บริเวณรากนะครับ จะสามารถดูดกิน น้ำและธาตุอาหารต่างๆได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นกว่าปกติ
คลิปนี้สนับสนุนโดยแม่ธรณีพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตเพิ่มผลผลิตชีวิตเปลี่ยน